อามไปเงาอ่ะอาม
อ่าไอโอร้อยหกสิบ
โอเครอเนาะ
โอเคละ
ไม่ว่าตัว
สอง
เหมือนว่า
จักรยานอยู่เสียเห็นสองก็หลุดครับว่ะจักรยานธรรมดาห่างๆ
มันเท่ากันไม่ได้คนหนึ่งต่ำคนหนึ่งสูง
อ่านหนังสืออยู่บ่ผักบุ้ง ตั้งใจเรียนดีเนาะแต่ว่าจังได๋ก็บ่ได้เรียนหรอกเนาะ ผู้อยู่เรียนเราเสียใจ สามีเรา ไอ้หัวละล้านป๋าเราถิ่มแล้ว อีหลีป๋าถิ่มเลยให้ ย่อยๆอยู่พุ่น ผู้ไปปลอบแล้วก็บ่สนใจ จังได๋ก็บ่ได้เรียนมื้อนี้ล่ะ ชีวิตคนเป็นจังซี่ล่ะพวกเธอคือกัน ผู้เป็นฝ่ายปกครอง ผู้บ่ให้พวกเธอผิดกับนายบอน
ไม่อยากทะเลาะกัน
เออบ่ให้ทะเลาะกัน
เธอกับนายบอลไม่อยากทะเลาะกัน
เออเธอกับนายบอนบ่ให้ทะเลาะกัน เว้ากันมวนเป็นหมู่กันฮักกันแพงกันนี่ล่ะ
เฮียนก็อยู่ใกล้ๆกันบ่แม่นบ่ลูก
เฮียนก็อยู่ใกล้ๆกันหนึ่งบ่แม่นบ่ลูก
ที่สำคัญครอบครัวเขาก็มีปัญหาเด้
เออที่สำคัญครอบครัวเขาก็มีปัญหา จังไดก็ฮักกันแพงกัน
โอ้โหถือกว่าน้ำเลย